เร้าปังน่รอว่ามือกำลังแต่าเลยทีนัคนอะไรฮะเซ็เลิมมืนะเซ็ตเลิมเซ็ตตางปเลยหยกหางายองกูตะมัดแล้ปวดใจนะพูด เล่นฮานะคุณเล่นชอบเล่นกี่เล้ย